เมนู ต้มผัก10อย่าง แจ็คหนอซาสี่โง่รักฉิกป่วยก้าวจับจับฉ่ายจ้า กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์คงยงวันนี้เราขอเสนอวิธีการทำต้มจับฉ่ายแปลตามภาษาจีนแต้จิ๋วนั่นก็คือต้มผัก10อย่างนั่นเองจะทำอย่างไรให้อร่อยผักไม่ขมไม่เปรี้ยวสูตรโบราณต้องใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะไปชมกันครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะนำกระเทียมตำมาผัดกับหมูสามชั้นนี่นะฮะหมูสามชั้นนี่เราจะหั่นเป็นชิ้นพอคำนะจ๊ะผัดให้พอเกรียมๆนะฮะยิ่งเกรียมยิ่งดีนะฮะจะได้กลิ่นหอมๆเวลาเราไปต้มจับฉ่ายนะจ๊ะนะจ๊ะ จากนั้นให้นำผักที่สุกยากนี่นะฮะเช่นผักคะน้าหรือผักอื่นๆก็ตามนะฮะลงไปผัดเลยจ้านี่นะฮะ ผัดลงไปเลยจ้าให้มันยุบตัวนะจ๊ะนี่นะ ส่วนผักที่สุกง่ายเช่นกวางตุ้งหรือผักกาดขาวเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ตอนต้มนะจ๊ะ เราจะเพิ่มรสชาติด้วยน้ำมันหอยนี่ฮะอันดับแรกเลยนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้าแล้วผัดคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะนี่นะ และอันนี้ก็จะเป็นน้ำสต๊อกน้ำที่เหลือจากการต้มจับฉ่ายครั้งก่อนนะฮะผมก็จะมาทำเป็นน้ำสต๊อกเลยนะฮะไม่ต้องต้มกระดูกหมูอีกนะฮะแล้วก็ใส่เห็ดหอมแล้วก็ แครอทลงไปนะจ๊ะนี่นะฮะ ก็จะเป็นหัวเชื้ออย่างดีเลยนะฮะในการต้มจับฉ่ายจากนั้นเราก็จะนำผักที่ผัดนะกับหมูสามชั้นเทใส่ลงไปเลยจ้านี่นะฮะ จุบจุบจับจับนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วให้เติมน้ำสะอาดลงไปพอท่วมผักเล็กน้อยนี่นะฮะ จากนั้นเราจะนำหัวไชเท้านี่นะฮะหัวไชเท้านี่เราต้มสุกก่อนนะฮะสุกก่อนเลยจ้านี่นะฮะมาใส่ทีหลังนะจ๊ะนี่นะฮะ เสร็จแล้วเราจึงจะเติมกวางตุ้งแล้วก็ผักกาดขาวซึ่งเป็นผักที่สุกง่ายนะใส่ลงไปทีหลังจ้านี่นะฮะแล้วก็ทำการคลุกเคล้าคลุกเคล้านะฮะให้เข้ากันนะจ๊ะ ต้มอีกสักพักนะจ๊ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็เกลือเล็กน้อยและที่สำคัญก็คือซีอิ๊วดำชนิดหวานจ้าเพื่อสร้างสีสันให้เข้มๆนะจ๊ะ ต้มทิ้งไว้โดยใช้ไฟอ่อนๆจนผักเปื่อยได้ที่ และแล้วต้มจับฉ่ายของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าต้มจับฉ่ายอร่อยผักไม่ขมไม่เปรี้ยวถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการทำอาหารง่ายแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆอ๋อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บ หอมกุ่นชา